สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียข้างนอกเด้อค่ะท่านผู้ชมมาไสนี่เถาะ
ครับ มา สร้างค้อมครับพี่น้อง อันนี้ อ่างเก็บน้ำพานครับ โอ้ใหญ่ครับเนาะ
ป๊า ดค่ะท่านผู้ชม ขับรถมานี่น้ำท่วมซ้ายขวา
แม่น
ค่ะ
สองฝั่งเลยไม่แต่น้ำเลยเนาะ
บ้านดุงเนาะ
ครับบ่อเส้นเนี่ยก้อนจะมาหอดเลยบันดุงแล้วสร้างค้อมนี่แหละ
เตี้ย
ครับ
ป๊าดค่ะท่านผู้ชมน้ำคือท่วมคักคักแท้ เอาทางภาคเหนือ สู้ๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ น้ำกะหลายคักค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไวๆค่ะน้ำท่วม ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสีผ้าไปตามแนวทางเลขของ แอดแสงเดือนแล้วก็แอดยอดเฮง
ครับ
แล้วก็แอดใต้ฟ้าค่ะขอบคุณ3สำนักนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พ่อชลบุรีน้ำเชี่ยเอามาประกบคู่ของแอดแสงเดือนกับ แอดยอดเฮงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะขอบคุณแนวทางเด้อค่ะที่เพิ่นแบ่งปันมาค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแอดยอดเฮงนี่น้ำเชี่ยบ่ได้ตามมาหลายงวดแล้วดิค่ะ FC เพิ่นส่งมาให้กะหลายงวดแล้วกะซ่อมเบิ่งก่อนค่ะช่วงนี้เพิ่นเดินดีเพิ่นเข้าดีกะเลยเอามานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งค่ะเพิ่นเป็นเลขบนเด้อค่ะงวดว่างหันเพิ่นกะติด6เข้า6ค่ะ ค่ะ งวดว่างหันแอดใต้ฟ้าเพิ่น หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นหลุดค่ะ ค่ะแอดแสงเดือนก็หลุดด้วยว่างหัน
ครับ
แอดยอดเฮงเข้าค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเด้อค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลข FC ส่งให้ขอบคุณข้อมูลตัวเลขของแอดแสงเดือนแอดใต้ฟ้า แล้วก็แอดยอดเฮงค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแอดแสงเดือนโอ้หลุดต่อเนื่องเนาะเถอะ
โอ้สองงวดต่อหนึ่ง
FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่นบอกว่าให้ตามแอดแสงเดือนค่ะทิมบ่ได้เพิ่นก็เป็นแฟนคลับของแอดแสงเดือนเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณเด้อค่ะแนวทางของอาจารย์แต่ละท่านค่ะ เพิ่นหลุดต่อเนื่องค่ะท่านผู้ชม หลังจากบ่เคยหลุดต่อเนื่องเนาะ
ครับ
เอามางวดนี้เพิ่นได้1 2 3 4ค่ะ1 2 3 4ค่ะ เอา FC จำได้บ่ค่ะท่านผู้ชมสำนักนี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่จะมี4สำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC จำได้บ่ค่ะแอดยอดเฮงค่ะแอดยอดเฮงแต่ก่อนน้ำเชียนำเสนอเพิ่นเดินดีมากเลยเนาะ
แม่นครับผมเดินดีมาก
ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นได้764
ครับ
764แต่ว่าน้ำเชียบ่ได้ลงแต่ว่าแห่งเอาไว้เบิ่งเป็นข้อมูลตลอดค่ะ764เพิ่นเข้า6ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้แอดแสงเดือนเพิ่นคือสิบ่หลุดดอกคิดว่า <laughs> ค่ะ คิดว่านะคะท่านผู้ชม ชนกันที่3เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ เข้ากับ สายของน้ำเสียที่ส่งให้พอนนทบุรีค่ะท่านผู้ชมเข้ากับ พี่สาวหาดใหญ่ค่ะ บานี้แอดยอดเฮงเพิ่นได้635บานี้ แอดแสงเดือนก็มาส้นกันค่ะ น้ำเสียก็เลยประกบใส่พอ ชลบุรี ค่ะเบิ่งไปเทละสเต็ปเบิ่งเทละขั้นตอนไปเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพราะว่าว่างหันนี่เพิ่นได้764เนาะ
ครับ
เพิ่นมี6เอามาประกบพอชลบุรีได้เต็มๆเลย
แม่น06
ค่ะนี่เอามาประกบใส่งวด1กันยาเด้อค่ะนี่ ของ แอดยอดเฮงใส่พอนนชลบุรีค่ะ บัดนี้งวดนี้ เบิ่งแล้วเพิ่นบ่ชนกันอีกเด้เฒ่า
ครับ
งวดว่าหันก็บ่ชนกันเด้
บ่ชน
งวดนี้บ่ชนกันแต่ว่าน้ำเสียเรียกชนกันกับแอดแสงเดือนแล้วก็ ของผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งให้น้ำเสียคือ3ค่ะ3ก็เลยเอามาประกบพอค่ะ หรือว่าพี่น้องมักหาก็เอามาประกบพอเนาะมัก6ก็เอามาประกบพอจังซี่ก็ได้เนาะ
ครับ
กน้ำเสียก็เลยดึง3มา ได้73 83 93 31ค่ะ นี่เก่ามาเชียเขียนตัวนี้หน่อยเพิ่นสิเห็นบ่เฒ่า
เห็นครับ
นี่73 83 93 31แต่ว่าถ้าพี่น้องมัก6นี่ค่ะมัก6ถ้ามัก6นะนี่ มันจะคือตัวนี้63นี่ตัวปัญหาก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมลองเบิ่งค่ะ ก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยลงไปเลขมีที่มากับ63น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยมันก็กลับไปกัน <laughs> ค่ะ
ครับ
มันจะคืองวดนี่แหละเห็นว่านี่ ลองเบิ่งค่ะเอา บัดนี้มาเบิ่ง อีกสำนักหนึ่งเด้อค่ะก็คือแอดใต้ฟ้าแอดใต้ฟ้านี่เพื่อจะลงให้ตั้งแต่ต่องวดผลน้ำเชี่ยกะ ตาม เสี้ยนของน้ำเชี่ยอยู่ในช่องอยู่ค่ะ FC ก็ว่าเอาลงมาให้ FC เบิ่งในน้ำเชียค่ะเพิ่นก็ลงมาแต่ต่องวดพุ่นนะคะ งวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะแต่ว่าเพิ่นเดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชม5คู่เดินดี
ครับ
ก่อนหน้านั้น เพิ่นเข้าประมาณ 3-4 งวด5งวดพุ่นเนาะค่ะที่น้ำเชียก็เห็นอยู่ บ้านพ่อน้ำเชียเอามาลงงวดว่างหันนี่งวด06กับงวด94หลุดค่ะท่านผู้ชม2ตัวบนล่าง5คู่มหัศจรรย์
ครับ
ค่ะเพิ่นให้วิ่ง2ค่ะ21 24 27 28 29ค่ะท่านผู้ชมเอาสรุปค่ะ สรุป ก็จะมี นี่ค่ะ3สำนักเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น4สำนักก็จะเป็นพอชลบุรีมาประกบหม่องนี้ นี่ค่ะ2สำนักนี่เพิ่นเป็นบนค่ะอันนี้เพิ่นเป็นบนลางแต่ว่าเพิ่นเห็น FC ว่าเพิ่นเดินลางเพิ่นเดินบนดีนี่แอดใต้ฟ้านี่ค่ะท่านผู้ชมสรุปให้เบิ่งเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะแอดแสงเดือนกับแอดยอดเฮงชนกันที่3ค่ะชนกันที่3เข้ากันกับน้ำเชี่ยลงมือเศร้าค่ะเลขมีที่มาเม็ดเดียว6336ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเข้ากันกับเลขมีที่มา ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้น้ำเชี่ยให้ พอนนทบุรี วิเคราะห์เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ส่วนกัน3น้ำเชี่ยก็เลยเอาพอชลบุรีมาประกบให้ FC ได้เบิ่งได้4คู่เนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ ส่วนแอดใต้ฟ้าค่ะเพิ่นวิ่ง2ค่ะท่านผู้ชมแอดใต้ฟ้าวิ่ง2ค่ะ สิไปส่ง2กับสิไปส้น7227ดังแต่ตองวดพุ่นค่ะท่านผู้ชมเลข
แม่น
2772เดือนนี้บ่ดังแล้ว
<laughs>
ค่ะเดือนนี้บ่ดัง ค่ะเอาจังได๋คำมักกะอย่าถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไป โค้งสุดท้าย ค่ะน้ำเชี่ยเมียบ่คำหรือว่าจังไดโค้งสุดท้ายพ่อทอเมืองอุบลเพิ่นจะเน้นเลข3ตัวให้เลยค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายค่ะพ่อทอเมืองอุบลกับ เป็นเซียนผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่เพิ่นวิเคราะห์แนวทางที่แม่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ป๊าดค่ะ
กว้างใหญ่คักเนาะ มันเป็นตาย้าน
กว้างคักอีหลี เบิ่งเนี่ยค่ะ
เป็นนิ่งๆเนาะ
อันนี้เป็น เขื่อนบ่คือเป็นแม่น้ำจั่งใดเฒ่า
ฮะ เป็นแม่น้ำ เป็นหนองใหญ่นี่ล่ะ
โอ้ใหญ่อยู่ดีค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นเกาะนี่สิมีน้ำบ่ฮึ
นี่หว่า
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ